สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ครัวสิมาพาเฮ็ดแกงผักหวานเนาะค่ะ ใส่กุ้งสดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดหลินเนาะค่ะ มีผักหวาน รูดแล้วเนาะค่ะ ตะไคร้กระซ้ายพริกหอมแดงเนาะค่ะ มีกุ้งสดเนาะค่ะ พร้อมกับใบแมงลักเนาะค่ะ แม่ครัวได้เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะแม่ครัวก็ไปย่างตลาดมาเนาะค่ะ ผักหวานก็รูดเอาแต่ยอดอ่อนๆเนาะค่ะ ค่ะมาลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะตามด้วยผงชูรสเนาะค่ะ ค่ะซอสปรุงรสเนาะค่ะ นี่แม่ครัวก็แกงกินเองอยู่บ้านเนาะค่ะมื้อนี้แม่ครัวมาว่างทำคลิปเนาะค่ะ ได้เวลาอาหารเที่ยงเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำปลาจักสองช้อนเนาะค่ะ ค่ะน้ำปลาร้าเนาะค่ะแม่ครัวก็ใช้ปลาร้าสำเร็จรูปเนาะค่ะ ค่ะใส่เครื่องที่โขลกไว้ลงไปเนาะค่ะ มีพริกกระชายหอมแดงตะไคร้เนาะค่ะ ค่ะรอหม้อเดือดจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะมาใส่เห็ดลงไปเนาะค่ะ ค่ะคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ค่ะหม้อเดือดแล้วเนาะค่ะแม่ครัวก็สิมาใส่กุ้งลงไปเลยเนาะค่ะ อันนี้แม่ครัวก็แกงหม้อใหญ่เนาะค่ะ ค่ะมาใส่ผักหวานลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะคนหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะใส่ใบแมงลักลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะมาคนหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยเนาะค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ